สวัสดีครับอยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมเจ้า Yanmar Vio สามสิบห้า ครับ คันนี้รุ่น หก วันนี้มาอยู่กับ งานเจาะ หลุมนะฮะ โอ้นี่ครับ กับหัวเจาะสว่าน โอ้ นี่มีผ่านหน้าด้วยครับ ดอกสว่านขนาด สิบสอง นิ้ว ยาว สาม เมตรนะครับ ถามว่าเจาะเพื่ออะไร เจาะเพื่อ อ่า กำแพงนะครับ รถของเสี่ยนัทแบ็คโฮหนองบ้วย คันนี้สีเหลืองแท้จากโรงงานเลยนะครับ เออตู้แอร์ตู้แอร์ทุกคน เย็นฉ่ำสบายเลย ตู้แอร์นี่ก็ ทำให้คนขับเนี่ยนะครับทำงานได้แบบราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะฮะอ่า นี่ครับ อันนี้จะเป็นมอเตอร์นะครับเป็นมอเตอร์ที่ว่าขับเคลื่อนด้วยระบบไฮดรอลิก ซึ่งตัวสายก็ต่อจากลายแยกฮะ ใช้ขั้วเดียวกับลายแยกเลย อ่า เอาดินมาปล่อยนอกไงอ่ะเขย่าเขย่าให้ดินหลุดครับ ข้างล่างนี่ดินดินเปียกเลยครับน้ำมาเลย ข้างล่างนี่เป็นน้ำเลยฮะ โอ้โห คนโคลนเลยครับข้างล่าง ซึ่งข้อต่อตรงนี้นะครับก็ให้ตัวได้เนาะ เอาลมเหมือนยอยเลย อิสระนะฮะ นี่ครับใช้มอเตอร์ไฮดรอลิกนะครับในการปั่นในการหมุน เป็นตัวต้นกำลังนะครับ กระบะนี่เดี๋ยวพี่เอาเอาขึ้นยังไงเนี่ยเอาไปทางนี้หรือหรือว่าถอดออกก่อนเนี่ย อ๋อดอก่อน อ่ะ อันนี้ดอกมันเจาะได้สามเมตรนะพี่นะ เราตัวดอกจริงมันยาวเท่าไหร่เนี่ย
จอเฮ้ยจอดอกจริงมันยาวสองเมตรแปดครับ
อ๋อสองเมตรแปดอ๋อแต่ว่าเจาะได้สามเมตร
ครับ
นี่เดี๋ยวใส่บุงกี้ขึ้นใช่ไหม อ๋อ อ๋อ อ๋อนี่มันมันมันง้างได้อย่างนี้เลยเลยเนี่ยอ่า มันง้างได้อย่างนี้เลยครับ นี่ เออไว้สะดวกดีไว้อย่างนี้ไว้ แสดงว่าอ๋อมันต้องมีแกนกระบอกมันต้องมีเออมันต้องมีกระบอกอยู่ในเนี่ย อ๋อแสดงมันมีกระบอกไหนอีกเลยนะ อ๋อนี่นี่มันเป็นกระบอกใช่ไหมเห็นว่าเหรอ
ไม่ได้เป็นสลัก
เหรอ บอกเลย อย่างนี้ถอดใส่บุงกีนี่สะดวกดีมากเลยครับอย่างนี้หนังงานเงี้ยนะแจ๋วเลย เขาถึงว่านึกว่านึกว่าต้องแบบตอกสลักไอ้ตอกสลักออก
มีสลัก
อืม สะดวกดีอย่างนี้ นี่ครับถอดหัวไล่แยกครับ เอาไปแจกขันใช่ไหม
ครับ
อ่า ของดอกสว่านหนักในการเลยเนี่ย นี่ครับมาไม่ทันตอนจ่อครับผมทันไปหน่อยหนึ่ง นัดไปโคนหนองบัวครับศูนย์แปดเจ็ดหนึ่งห้าแปดแปดเจ็ดห้าห้านะครับ คันนี้นะครับเป็น วี โอ สามสิบห้าทุกคน วี โอ สามสิบห้า รุ่นหกนะครับ หก บี คันนี้ผลิต Japan นะครับ Made in Japan ผลิตจากเมืองปลาดิบเลยครับ ไอ้หนุ่มแดนปลาดิบ แล้วก็นั่งเรือข้ามมาที่ฝั่งไทยครับ มาขายในบ้านเราผลิตญี่ปุ่นนะ ตอนนี้ก็รับสมัครคนขับนะครับอ่าตอนนี้เดี๋ยวจะมีโคมัสึ พี ซี สามสิบห้าอ่าเข้ามานะครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้เลย อ่าใส่บุ้งกีทีนี้ ง้างปึ๊บอ่านี่เลยครับ แน่นพัว พอดีเลยนี่ อ่าดูก่อนมันแน่นไหม นี่ครับ คันนี้สีเหลืองสีเดิมแท้โรงงานมา โอ้โหใบแท็กกี่เซนเนี่ยสามสิบป่ะ ครับหลังจากที่ เจาะเสร็จเมื่อกี้นะครับเก็บงานหน่อย น้ำหนักขณะทำงานนะครับสามประมาณสามตันแปดทุกคน ที่ สเปคโรงงานเคลมไว้นะครับประมาณสามตันแปดน้ำหนักตัวตอนทำงาน เครื่องนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเป็นเครื่องยนต์สามสูบ อ่า สามสูบขนาด ยี่สิบจุดสี่ แรงม้าครับ ที่ รอบเครื่อง สองพันสองร้อย รอบอ่ะนี่เป็นการยกเสาแล้วก็ วางในหลุมนะครับ เอา มาแล้ว หลุมไหนเนี่ย อ่าเป็นเสากำแพงทุกคน นี่ ลึกได้การ นี่ครับมีผ่านดันดินข้างหน้าด้วยนะครับ เอาไว้ช่วยค้ำ หรือว่าเอาไว้แบบ ดันดินอะไรเงี้ยเนาะเคลียร์พื้นที่ ขนาดเล็กคล่องตัวตูดสั้นครับ ตู้แอร์ด้วย ที่บริเวณกระบอกครับ นี่ตัวกระบอกนะครับ มีตัว ปลอกกันแกนนะครับ กัน ความเสียหายนะครับที่ สิ่งแปลกปลอมนะครับหรือว่าวัตถุอะไรที่ว่ามันจะไปกระเด็นโดนตัวแกนเนี่ยทำให้แกนเกิดเป็นรอย ตัวอันนี้ก็ช่วยได้นะฮะตัวแผ่นเหล็ก นี่ครับเครื่องสามสูบ คอมเพรสเซอร์แอร์อยู่ตรงหลังเก๋งนะครับ อันนี้หม้อน้ำกับ oil cooler อ่ะโอเคทุกคนประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะเจอคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ